สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 9 นะคะ แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ ก็จะเข้านะคะ 4004 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ แล้วก็ 46 นะคะของไทยนะคะ ก็จะเข้าทั้งตัวเด่นตัวรองนะคะ ตัวเด่นก็จะเข้า 46 นะคะ ส่วนตัวรองก็จะเข้า 40 นะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 8 นะคะ วิ่ง 0 แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 8 นะคะ แอดก็จะให้ 8008 8558 8778 แล้วก็ 8998 นะคะ 0 นะคะ แอดก็จะให้ 0110 0220 0330 แล้วก็ 0990 นะคะสำหรับ 4 นะคะ แอดก็จะให้ 4004 4114 4224 แล้วก็4884นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ8นะคะแอดก็จะชอบ85กับ89นะคะ80กับ87ก็เป็นตัวรองนะคะ0นะคะแอดก็จะชอบ01 01กับ09นะคะ02กับ03ก็เป็นตัวรองนะคะ4นะคะแอดก็จะชอบ41 41กับ42นะคะ40กับ48ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้88 00 แล้วก็44นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้789 001 642แล้วก็804นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี8558 8998 0110 0990 4114 4224แล้วก็88นะคะ สำหรับชุดตัวรอง นะคะก็จะมี8008 8778 0220 0330 4004 4884นะคะ ไปดูชุดตัวกันนะคะ ชุดตัวกันงวดนี้นะคะ 8นะคะแอดก็จะกันให้ที่ 84นะคะ 0ก็จะกันให้ที่05นะคะ 4ก็จะกันให้ที่49นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่6นะคะเดือนธันวาคม 2566 นะคะใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง FC เก่านะคะและ FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ FC ทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ทางช่องนะคะนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ